สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา pick a card กันนะคะ ในหัวข้อ สิ่งดีๆที่คุณจะเจอในเร็วๆนี้คือเรื่องอะไรนะคะ ให้คุณตั้งจิตให้นิ่งนะ แล้วก็เลือกหัวใจทั้งสามดวงเนี้ยเลือกมาหนึ่งเลือกมาหนึ่งดวงนะ ว่าคุณจะเลือกหัวใจดวงที่หนึ่ง สอง หรือสาม โอเค เลือกกันได้แล้วนะคะ แล้วก็มาสับไพ่ไปพร้อมกันเลยนะสำหรับท่านที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เรามาดูกันว่าเร็วๆนี้คุณจะโชคดีเกี่ยวกับเรื่องอะไร เรื่องงานค่ะ อืม ท่านที่เลือกหัวใจกองที่หนึ่งนะคะ เร็วๆนี้คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ หรือว่าคนที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ย งานของคุณจะพัฒนาก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วเลยเนาะ โปรเจกต์ที่คุณทำอยู่เนี่ยมันจะสำเร็จลุล่วงแบบเร็วเกินกว่าที่คุณกำหนดไว้ด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วก็บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้ดีลงานกับต่างประเทศ หรือได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูสำหรับท่านที่เลือกไพ่ เอ่อ เลือกหัวใจกองที่สองนะ โชคดีของคุณเร็วๆนี้คือเรื่องอะไร ห้าดาบ ห้าดาบหมายถึงว่าถ้าตอนนี้คุณมีประเด็นมีปัญหากับใครอยู่โดยเฉพาะคนที่เขามีอำนาจเหนือกว่าคุณนะคะ อาจจะเป็นเจ้านาย หัวหน้า เจ้าหนี้ <laughs> หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาโชคดีอยู่ทางคุณนะคะ คุณจะสามารถชนะบุคคลเหล่านี้ได้แบบ เอ่อรับคาบเลยนะ คุณชนะแบบแบมือเลยนะคะ มาดูท่านที่เลือกหัวใจกองที่สามนะ เร็วๆนี้คุณจะโชคดีเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ให้งานเช่นเดียวกันนะคะ กับเหมือนกับคนที่เลือกหัวใจกองที่หนึ่งเนาะคุณจะโชคดีของเรื่องการทำงานนะคะ แต่ว่าไพ่ใบนี้สำหรับหัวใจกองที่สามเนี่ย เด่นที่สุดก็คือคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ